ผลฟุตบอล FIFA day 2023 ของทีมชาติไทยณดินแดนอาหรับ นัดที่ 1 แข่งขันกันเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 ทีมชาติไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงิน ทีมซีเรียอยู่ในชุดสีแดง ครึ่งแรกนาทีที่ 26 กฤษดาส่งลูกให้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเล่นลูกสั้นโดนกองหน้าของซีเรียโฉบไปส่งลูกให้อัลโซมาโอมา อัลโซมาสำเร็จโทษความผิดพลาดทันที1-0 นาทีที่ 47 ธีราทรทุ่มลูกให้ชนาธิป ชนาธิปคืนลูกให้ธีราทร ธีราทรโยนครอสเข้าไปหน้าประตู ศุภณัฐแหวกกองหลัง 3 คนโขกเข้าไป 1-1 ครึ่งหลังนาทีที่ 56 อัลฮาลัดได้ลูกทะลุช่องประตูไทยเข้าสกัด ผู้ตัดสินมองว่าประตูไทยทำฟาวล์โดนจุดโทษ คาบินโอมานทำหน้าที่สังหารจุดโทษซัดเข้าไป 2-1 นาทีที่ 84 กองหน้าซีเรียบุกเข้าไปในแดนไทย กองหลังไทย 2-3 คนเคลียร์บอลไม่เด็ดขาด ผู้เล่นซีเรียต่อบอล 1-2 อัลคาลักมูฮัมเหม็ดล็อกหลอกยิงเข้าไป 3-1 ทีมชาติไทยสังเวยความผิดพลาดแพ้ซีเรียไป1-3